สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทยบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของพริกค่ะ สรรพคุณของพริกนะคะ หนึ่ง พริกมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัยค่ะ สอง ช่วยให้อารมณ์ดี ทำให้ร่างกายสร้างสาร Endorphin หรือสารแห่งความสุขค่ะ สาม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สี่ วิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายมีอยู่ในพริกค่ะ ห้า ช่วยในการบำรุงและรักษาสายตา หก ช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหารยิ่งขึ้น เจ็ด มีสารที่ช่วยให้เกิดอาการตื่นตัวของร่างกาย แปด ช่วยในการดีท็อกซ์ของร่างกาย เก้า พริกช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดลดน้ำมูกและลดเสมหะ สิบ ช่วยบรรเทาอาการไอ สิบเอ็ด ช่วยลดสารที่มากีดขวางระบบทางเดินหายใจอันเนื่องมาจากการเป็นไข้หวัด ไซนัส หรือโรคภูมิแพ้ต่างๆ สิบสอง ช่วยรักษาโรคลักปิดลักเปิดหรือโรคเลือดออกตามไรฟัน สิบสาม ช่วยให้หายใจได้สะดวกยิ่งขึ้น สิบสี่ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งและความเผ็ดของพริกมีส่วนช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ สิบห้า ช่วยลดปริมาณสารคอเลสเตอรอลในร่างกาย ทำให้ปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดลดลง สิบหก ช่วยลดการอุดตันของเส้นเลือด เส้นเลือดสมองอุดตัน สิบเจ็ด ช่วยในการสลายลิ่มเลือด สิบแปด ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจล้มเหลว สิบเก้า ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของหลอดเลือดให้ดียิ่งขึ้น ยี่สิบ ช่วยลดความดันโลหิต ยี่สิบเอ็ด ช่วยเสริมสร้างผนังหลอดเลือดให้แข็งแรง ช่วยเพิ่มการยึดตัวของผนังหลอดเลือด ยี่สิบสอง ช่วยขยายเส้นโลหิตในลำไส้และกระเพาะอาหารเพื่อการดูดซึมอาหารที่ดีขึ้น ยี่สิบสาม ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร ยี่สิบสี่ ช่วยให้ร่างกายขับถ่ายของเสียและนำธาตุอาหารไปยังเนื้อเยื่อในร่างกาย ยี่สิบห้า ช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ขับแก๊สในกระเพาะ ยี่สิบหก มีส่วนช่วยในการขับปัสสาวะ ยี่สิบเจ็ด ช่วยป้องกันการติดเชื้อต่างๆในบริเวณจมูก ลำคอ ปอด เยื่อบุผนังช่องปาก ยี่สิบแปด ช่วยไม่ให้เมือกเสียๆมาจับตัวกันภายในส่วนต่างๆของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ พริกนะคะ ช่วยกระตุ้นให้มีความอยากอาหารมากขึ้นค่ะ ใช้ในการประกอบอาหาร ปรุงแต่งอาหาร นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ เช่น พริกแห้ง พริกป่น พริกดอง ซอสพริก เครื่องแกง น้ำพริกต่างๆ และผลิตภัณฑ์ยารักษาโรค ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ